Sol'sRNG อัปเดตแล้วทุกคนเฮ้ย ผมบอกเลยว่าหลังจากอัปเดตมาเนี่ยแล้วผมได้ออร่ามาแล้วทุกคนวันนี้เป็นออร่าเหมือนจะเป็นออร่า biome ใหม่นะคือการอัปเดตครั้งเนี้ยมีอัปเดตเยอะอยู่พอตัวแล้วนะและที่สำคัญเลยคือเอฟเฟกต์โคตรสวย ได้มาแล้วนะ โอเคก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคนเข้าสู่ช่องชมพูนะและนี้เราก็อยู่ในซึ่ง Sol'sRNG นะครับผมและอย่างที่ทุกคนเห็นนะผมได้ออร่ามาใหม่แล้วเว้ยออร่าหลักร้อยล้านเพิ่งได้เว้ยทุกคนตื่นเต้น แอคเลยแอคทั้งแอคทั้งคลิปอะบอกเลย มาเราเข้ามาดูกันในส่วนของคอลเลคชันกันก่อนดีกว่านะครับว่าอัปเดตเนี้ยมีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างนะครับอันนี้ก็คือ1ใน404นะครับผมเป็น ออร่าที่ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคือตัวเล็กหลักร้อยก็ประมาณนี้แหละครับอันต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้ เอ้ยอันนี้สวยนะทำเป็นเล่นแล้วก็เนี่ยในหน้าโชว์รีวิวออร่าเนี่ยตอนนี้คือมันสามารถขยับอย่างนี้ได้แล้วนะคือตอนแรกมันจะเป็นการ freeze ไว้เฉยๆ แล้วมันสามารถขยับได้แล้วนี่ละและในอันนี้นะ1ใน 7,000นะครับผมมันมีขั้นหนึ่งด้วยนะนี่1ใน 70,000แล้วมีท่า pose ด้วย เฮ้ยเกินไป ตัวออร่า 70,000ก็จะประมาณนี้นะครับผมพี่รู้สึกว่าออร่าเนี้ยเป็นออร่าที่สวยที่สุดในหลักพันแล้วนะเท่าที่ผมดู1ใน 8,192นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้กันมาอ่านว่าอะไร QR สักอย่างมั้งไม่รู้ QR นั่นแหละ มันเป็นออร่าที่มันมีท่า pose แล้วก็มีปีกเป็นสีชมพูนะคืออันเนี้ย คือมันเข้ากับพี่มากเว้ยเดี๋ยวเราหลังจากดูคอลเลคชันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนที่อยู่ในตัวละครแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไง และอีกอันนึงก็จะเป็นส่วนตรงนี้นะครับผม1ใน 12,000 อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ว่าเอฟเฟกต์ก็เป็นหมอกหมอกของควัน สวยดีสวยดีสวยดี ส่วนนี้ก็เป็น power เหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ท่า pose ก็มีนะครับแต่ว่าท่า pose รู้สึกว่ามันจะเป็นการย้อมแมวค่อนข้างเยอะนะ ดูอย่างท่า pose นี้ใช่ปะแล้วท่า pose เนี้ยมาอันเดียวกันเลยแค่นี้ลอยขึ้น ในนี้ก็ ท่า pose เดียวกันเลยกับ ไอ้ power เนี่ย เป๊ะ เปลี่ยนแค่ออร่า อันนี้ก็ 16,000นะครับผม384อันนี้ก็เป็นออร่าใหม่ที่มีในอัปเดตนี้นะครับผม ในส่วนต่อมา ก็จะเป็นในส่วนของอันนี้นี่1ใน 1 ล้านนะครับอันนี้เฮ้ย อันนี้เป็นออร่าที่รู้สึกว่ามันก็สวยดีนะผมชอบมากด้วยอันเนี้ย มันดูแบบดวงดาวหมู่ดาวกาแล็กซี่อะไรพวกนี้ดีนะ อย่างที่ผมลองดูคร่าวๆมาหลายออร่าแล้วนะคือมันเหมือนในธีมใน patch เนี้ยในอัปเดตเนี้ยนะจะเป็นแนวแบบพวกกาแล็กซี่หมู่ดาวดวงดาวอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะออร่านี้เสร็จนะครับผมแล้วมาในส่วนของ ออร่า1ใน300ล้านนะครับอันนี้อุ้ยมีเคียวด้วยไง สุดโหดปะล่ะ สุดโหดเลยน้อง กอดอก <laughs> โอเค1 ใน 300 ล้านนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดู cutscene กันเลยดีกว่านะทุกคน นี่ชี้ ดูดิ โอ้ เราไม่ชอบอ่ะ โคตรดี อุ้ยอุ้ย สุดยอดไอ้น้อง แล้วก็ ในส่วนของการอัปเดตนี้นะ มีการ rework ออร่า บางตัวด้วยนะครับผมอย่างเช่น Magic 50 ล้านครับ คือตอนนี้มีการ rework มานะ เดี๋ยวผมลองเทียบรูปกับอันเก่าที่ผมเคยถ่ายไปรอบที่แล้วนะ จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันค่อนข้างที่จะ ต่างกันพอสมควรเลยนะ ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันทำออกมาได้ดูดีกว่าเยอะมากๆเลยนะ เทียบกับอันเก่าอะนะ อันนี้คือความคิดเห็นของผมนะบางคนก็อาจจะชอบอันเก่าก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันดูดีกว่า ดูดีกว่าของเก่าที่มันดูกึ่มๆอะมันมีดีแค่ตัวเลขอะตอนนั้นอะผมรู้สึกว่าอันนี้มันดูดีแบบ สุดโหดเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดู cutscene กันอีกรอบนึงแล้วกันนะในส่วนของออร่านี้50 ล้าน นี่ งอมีแสงมาจากข้างล่างด้วย เท่ปะ เฮ้ย สุดโหดแล้วก็ในส่วนของเหมือนครั้งที่แล้วมั้งผมมีออร่าบางส่วนนี้ยังไม่เคยได้รีวิวไปนะครับผมก็จะเป็นพวกนี้หรอมั้ง อันนี้ผมก็ยังไม่เคยปะผมจำไม่ได้แล้วในคลิปที่แล้ว ถ้าผมเคยทำไปแล้วไงก็ฝากทุกคนคอมเมนต์หน่อยนะครับผมว่าอันนี้ผมทำไปแล้วหรือว่ายังไม่เคยทำนะครับผม อันนี้ไม่เคยแน่นอนผมเชื่อเลย อันนี้ก็เท่ดีนะ ผมชอบ ถือหัวกะโหลกด้วย <laughs> สุดยอด นี่ก็โพไซดอนโพไซดอนผมรู้สึกว่าเหมือนมันทำให้ออร่ามันดูเยอะขึ้นปะอันนี้ความคิดเห็นนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าครั้งที่แล้วมันเยอะประมาณนี้หรือเปล่า เพราะว่า อันนี้เหมือนผมจะเอาไปทำถุงมือแล้วมั้ง หรือไม่ก็น่าจะทำถุงมือไป พูดถึงถุงมือแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปสู่ในหัวข้อถัดไปกันดีกว่านะครับผมลืมพูดเรื่องนี้ด้วย มันมีอันใหม่อีกนี่ว่า มันมีอันนี้ด้วย อันนี้เหมือนจะเป็นหมึกนะครับผม มันเป็นแบบคราบๆดำๆผมไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ มันน่าจะเป็นพวกหมึกอะไรพวกนี้ได้แหละ เนี่ยเวลาเดินมันจะติดพื้นไปด้วยนะ ในอันหนึ่งก็จะเป็นพวกปืนพกอันเนี้ยของดีจัด ผมโคตรชอบ ผมพูดเลย อันนี้ถ้าโพสมันดีมากเลยนะ มันเป็นหลักพันที่ ลองมาจากอันนี้ที่ผมชอบอ่ะ อันนี้มันมีปีกไง ผมชอบมันตรงที่มันเป็นสีชมพูด้วยเลยแหละ แต่เนี้ยมันแอคอ่ะ มันเป็นก๊อกอ่ะ มันเป็นปืนก๊อกอ่ะ คือถ้าโพสมัน นะคือมันสุดหล่ออ่ะ <laughs> คือมันหล่ออ่ะ แค่นั้นเลยน้องเอาล่านี้แล้วกัน ที่ผมชอบ เห็นปะเดี๋ยวพอมันอยู่กับผมมันรู้สึกว่าแบบ เท่ปะโคตรเท่อะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของถุงมือกันนะครับผมว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะ ในร้านค้านี้ ที่ผมเห็นเลยตอนนี้คือมันมีถุงมือเพิ่มอันนึงก็คืออันนี้นะครับผม อันนี้มันชื่อผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะ แต่รู้แค่ว่ามันเพิ่มโชคอ่ะคือ 290% เลย แล้วก็ลด cooldown 35% น่าจะเยอะที่สุดในตอนนี้แล้วนะเท่าที่ผมดูคือน่าจะเป็นออร่าที่เอ้ยน่าจะเป็นถุงมือที่ดีที่สุดในตอนนี้เลย ถ้าตอนเนี้ยนะใน patch นี้ เพราะมันบวกโชคเยอะมากแล้วก็ลด cooldown ได้เยอะที่สุดแล้วในตอนนี้นะ แล้วก็จะเป็นส่วนของสองอันเนี้ย ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ นี่นี่นี่ผมบอกผมทำไปเอาโพไซดอนไปใส่ตรงนี้ละแต่จริงๆผมก็เหลืออันเดียวละเหลืออันนี้สี่อัน ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย มันเหมือนจะเป็น item ที่ drop ในล็อบบี้นะเพราะที่ผมแบบลองดูมาไอ้สองอันเนี้ยใช่ อันนี้มันจะเป็นเหมือนอยู่ในขวดโหลอ่ะ คือ เนี่ย มันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในขวดมันอ่ะ นี่นี่นี่ก็อย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อที่มันจะ craft ออกมาได้นะ ใช้อย่างละอัน นี่ผมไม่รู้กันว่ามันหายังไงนะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าหรือ อาจจะเป็นคลิป short เอ้ยคลิปหน้าแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาทำให้ดูแล้วกันนะหลังจากที่ผมได้มันมาแล้วแล้วกัน มาเคเดี๋ยวเรามาพาทัวร์ล็อบบี้กันก่อนดีกว่านะครับผมล็อบบี้ตอนนี้บ้านนี้ยังคงเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีเก้าอี้นี้ด้วย โอเคแล้วก็ในส่วนของ donate นะครับผมแล้วก็ UGC เนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่ข้างในนะ ตอนแรกมันจะอยู่ข้างหลังตรงนั้นนะนี่ก็ให้เลือก donate ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ stat ของเรานะครับผมสามารถดูได้ว่าเราสุ่มไปแล้วกี่ครั้งนะ พี่ก็สุ่มไปแล้ว1,790,000 ครั้ง ตรงนี้ก็จะเป็น UGC นะครับ ให้มาซื้อกันได้นะ เดี๋ยวผมว่าจะจับจองไอ้สมุดไอ้นี่อยู่อะดูสวยดิ อันนี้จะเป็นแคมป์ไฟนะ อันนี้ก็มาเป็นแบบว่าหาที่ยืนเอาไว้สุ่มออร่าเท่ๆได้ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตรงส่วนของรับไอlucky time อะไอที่มันเป็นแบบว่า lucky ประมาณ1 นาทีอะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะ ตอนแรกมันจะเป็นเหมือนต้นไม้ใช่ป่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรือแทน เออ อยู่ข้างล่างมันเป็นน้ำเลยเห็นปะมันจะไม่เป็นเหวลงไปละ มันเป็นน้ำอุ้ยอ้าวเรามืดเฉย นี่รับมาเลยแล้วก็สุ่มเลยไอ้นาง ผมลืมพูดเรื่องนี้ไปด้วย ก็คือตอนเนี้ยเวลาทำถุงมือหรือ craft ของอะไรพวกเนี้ยเราสามารถ auto add ได้แล้วนะครับ คือพอเราสุ่มได้มาเนี่ย มันก็จะ add เข้ามาข้างในเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องมาคอย add เอง แบบว่าคอยรับมาแล้วก็ add เข้าไปใส่อะไรเงี้ย คือมัน add ให้อัตโนมัติเลย มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของออร่าต่างๆดีกว่านะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเราใส่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้จะเป็นหน้าของ UI นะครับผมมันจะเพิ่มในส่วนของการล็อกออร่าเข้ามานะครับ แบบว่าออร่าเนี่ยเราแบบกลัวเผลอรีมูฟทิ้งอะไรมาเนี่ยครับ เราสามารถกดล็อกไปได้เลย อ่ะอันนี้เป็นส่วนของออร่าแรกนะครับ เป็นก๊อกนะครับ อันนี้ออร่าที่เข้ามาใหม่ มันโพสเท่นะเอาดี มันดูไม่มีอะไรก็จริงนะ มันดูแบบธรรมดามากอะแต่มันถือปืนแล้วมัน act เลยอะและอีกส่วนหนึ่งคืออันนี้ที่ผมชอบ นี่อันนี้8,000 พูดดีดีนี่ผมก็ชอบมากเลย มันแบบมันดูเข้ากับผมมากอะเป็นสีชมพูแล้วแบบ โหเพลงพี่ตูนขึ้นมาเลยให้มันเป็นสีชมพูโอเคแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของ Power ปะไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ออก Power Rate Power Re เออนั่นแหละ นี่ก็ท่าโพสก็ดูดีนะแล้วก็ออร่าไม่ค่อยมีอะไรมากคือ feel มันได้แบบเปล่งพลังเหมือน โกคูอันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึง นี่ก็มีท่าโพสปะอย่างที่ผมบอกเลยโพสมันโพสเดียวกันเหมือนย้อมแมวขายเลย แต่ว่าความต่างของมันก็คือมีออร่ามากขึ้นนะเนี่ยออร่าก็จะเป็นแบบว่าเป็นสีฟ้าฟ้าวะเออฟ้าฟ้าน้ำเงินม่วงๆ แล้วก็จะเป็นแบบ stroke สีดำหนาๆหน่อยแบบ เออเฉด shadow ดำๆ ดูมืดครึ้มแล้วก็จะดูส่งของนี่นะที่ rework มาใหม่นะครับผมนี่เพลงอุ้ยโคตรดีโคตรดี ผมชอบมากอะผมชอบจริงนะผมไม่ได้พูดเล่นเลยมัน rework มาได้ดีมากอะเดี๋ยวดูอุ้ยอ้าวจอดำนี่โอ้โห มันแบบ โคตรดีอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นออนไลน์อีกอันหนึ่งที่ผมได้มา สุดโหดน้อง1 ใน 300 ล้านนี่คือสูงที่สุดที่พี่มีในตอนนี้นะครับผม นี่พี่เล่นมาแล้วทั้งหมดสุ่มมาแล้วทั้งหมด1,700,000 ครั้งเพิ่งจะได้หลักร้อยล้าน <laughs> ก็ในส่วนของอัปเดตนี้จริงๆมันมีออนไลน์เยอะเลยมากมายเลยนะครับผมแต่ว่า ผมยังไม่สามารถได้มันมานะคือต้องใช้เวลาแล้วก็ดวงของผมค่อนข้างเยอะเลย ถ้าไงก็อยากให้ทุกคนอยากให้มีคลิปต่อก็ขอทุกคนกดไลค์และกดติดตามกันหน่อยนะครับผม จะได้พลาดคลิปหรืออะไรมาให้ก่อนใครเลยนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย